ต่อไม้ต่อไม้
คำเตือน วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้อาจจะมีภาพหรือเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมาะสม เช่น การดื่มของมึนเมา อย่าเลียนแบบ มันเปลือง
จ๊ะเอ <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง We Are Angler นะครับ วันนี้ ตามคำ ที่ผมอยากจะไป เราจะไปล่าหาให้เจอนะฮะกระพงปีนี้ผมยังไม่ได้สักตัวเลย ผ่านไปนี้เข้าเดือน3แล้วครับ เดือน2 2 เดือนครึ่งแล้ว ปีแล้วหลังจากได้สถิติไป ก็น่าเกลียดนะครับไปเมื่อวันก่อนแกก็ได้ไป2ตัว ไซส์โลครึ่งโลได้ ก็สวยๆงามๆนะตอนนี้กระพงเข้าน้ำมันสวยต้องไปลุยกันครับ หมายที่ที่สุดตอนนี้ผมว่าบ้านตานี่แหละบ้านอื่น เล่นยากนะแล้วบนสะพานห้ามตกนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ตำรวจเขาค่อนข้างซีเรียส บ้านตานี่แหละครับแหล่งดีสุดแล้ว หมู่บ้านประมงก็ขายเยอะไปหน่อยแต่ถามว่าได้ไหมก็ได้เดี๋ยวอาจจะสลับหมู่บ้านประมงต้องดูจังหวะว่าถ้าเกิดลงขายก็จบถ้าเกิดไม่ลงขายก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ นี่แหละครับการตกปลาหมายธรรมชาติมันต้องเจอทุกอาชีพเจอ ทุกสถานการณ์ มันคือรสชาติของชีวิตนะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายถ้าเกิดง่ายเขาตกได้ก็หมดแล้วล่ะ สู้ๆ Angler ลุยท่านผู้ชมเดี๋ยวเดินทางเข้าหมายครับวันนี้คนน่าจะเยอะ เห็นพี่เกียรติจะไปโจไป นักไก่ไปกันหลายคนเลย เดี๋ยวดูว่าใครจะมีผลงานนะติดตามชมครับใครจะใหญ่สุดในวันนี้ Let's go ล่าครับผม อยาก ลุยครับผม ก็มาแล้วตอนเช้าสดใส แรกเลยตื่นใจน้อยลองซื้อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่จะดูเลยครับเป็นไงลูกแม่ ไม่ใช่ตอน
เสียงคลื่นซัดชายฝั่งสายลมพัดเย็น
แคมปิ้ง 90
คันเบ็ดพร้อมแล้วใจเราเบิกบานไปกันเลยเพื่อนๆสู่ริมฝั่งน้ำตกปลาให้ทั่วใจ
รถใหญ่เยอะมาก
สายลมพัดเย็น อากาศสดใส ริมฝั่งน้ำใสใจเราเบิกบานพร้อมกันแล้วหรือยังเพื่อนๆออกไปตกปลาให้ทั่วหัวใจ
วันนี้รถน่าจะติดหน่อยนะผู้ชมนะ
พวกเราคือนัก
สะพานพระราม2ก็ลง
ตกปลา We are Angler ใจรักในธรรมชาติสายน้ำและปลาพร้อมใจกันออกไปตกปลาทุกวัน
หน้าบรรยากาศที่เล่น ไม่ต้อง
ความสุขนี้มีแค่เรา พระอาทิตย์อัสดงท้องฟ้าสีทองเราเก็บคันเบ็ดกลับบ้านด้วยรอยยิ้มกว้างได้ปลาตัวใหญ่มาทำกับข้าวคืนนั้นฝันดีไม่มีอะไรเทียบพวกเราคือนักตกปลา
ไปกัน
We are Angler ใจรักในธรรมชาติสายน้ำและปลาพร้อมใจกัน
น้ำลงแรงไม่มีคนสักคนหนึ่ง มากันเลยมา โอเคท่านผู้ชม นี่นะครับ คนเดียวทั้งน่านน้ำ เฮ้ย แม่งมาคนเดียวแบบนี้ถ้าเกิดไม่ได้ตัวได้ผู้ชมพูดไกลแล้วท่านผู้ชมทั้งแพ โอเคท่านผู้ชมสวัสดีครับวันนี้ก็มาถึงแพบ้านตะเพนแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่า เราจะทำได้ไหมนะครับอยู่คนเดียวครับทั้งแพเลยครับ โอ้ถ้าเกิดกินนี่ผมคนเดียวเลยนะบันเทิงเลยสวิงก็มีอยู่อันเดียว เดี๋ยวดูว่าจะเป็นไงท่านผู้ชมเดี๋ยวติดตามชมดู นะครับก็ อะไรก็เป็นไปได้ตอนหัวน้ำเปลี่ยนนะวันนี้มาลุ้นกันมีโอกาสแน่นอน ครับบรรยากาศบ้านตะเพน สวยๆนะ โอเคท่านผู้ชมอ่ะ นะครับช่วงรอมาดูชุดที่ผมใช้ตกปลากระพงกันนะครับ อันนี้เป็นรอก BG Dragon นะเบอร์ 6,000 นะครับแล้วก็ประกอบด้วยคันนางเงือกนะครับไซเลนนะครับเซริโน นะครับ weight 4ตัวนี้ weight 50นะครับ2คันชุด2ชุดเลยนะ นี่ครับนางเงือกนะครับนางเงือก ประกอบด้วย Dragon BG นะครับ มีโปรนะในตะกร้า1แถม1ไปกดดูกันได้นะครับแล้วก็ สายหน้านี้30อันนี้ P6 นะครับแล้วก็นี้สายหน้า30อันนี้บาแนกนะครับ คู่คันคเดียคอมวิงตันนะฮะเนี่ยครับคอมวิงตันนะครับ อันนี้ weight 40นะฮะจะเป็นคันแข็งหน่อย สายงานอัดนะครับเหมาะเลยนะฮะใครที่อยากจะใช้ มีคนถามกันเยอะว่าใช้ยังไงตกกระพง พวกนี้มันตกงานทะเลได้นะฮะไกด์เป็นสแตนเลสไม่เป็นสนิม ไกด์ฟูจินะครับ พวกนี้นะครับมันคือ ที่เอาไว้เล่นงานทะเลมันมีกันน้ำเค็มมีลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มได้นะครับแล้วก็ไอ้นี่ได้ อุ้ยมีปลาขึ้นแล้วท่านผู้ชม วันนี้คนเดียวทั้งแพ เดี๋ยวมาลุ้นดูกันว่าจะมีสักตัวไหม เดี๋ยวมาลุ้นดูนะเพราะว่าอยู่คนเดียว ทั้งแพเลย น้ำมันแดงขุ่นนะครับ นี่ครับน้ำมันไม่สวยครับ เดี๋ยวรออีกนิดนึงรอน้ำเปลี่ยนท่านผู้ชม น้ำขึ้นเมื่อไรรู้เรื่องนะผมบอกไว้ก่อนหมายเนี่ย เปลี่ยนเป็นน้ำขึ้นเมื่อไรรู้เรื่องเดี๋ยวเราค่อยไปโยนชุดริมๆใหม่ จุดนี้นะที่กระพงเข้าดีๆนะครับ เห็นเนินดินไหมฮะ นี่ครับมันจะมาอยู่ตรงนี้ ต้องตีให้เข้าไปอยู่ตรงหน้าเนินนั่นแหละ นี่ครับตรงนี้นะครับที่เข้าดีๆนะฮะ ปลากินมันจะวิ่งเข้าตรงนู้นมันมีก่ำอยู่นั่นเอง ท่านผู้ชมตอนนี้น้ำเริ่มนิ่งแล้วนะฮะเรารอน้ำเปลี่ยนเป็นสีเข้มนะครับ นี่ครับ รอน้ำเปลี่ยนนะครับ พี่ไก่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับนี่เสื้อ
นี่ครับ
Angler ด้วยโอ้โห
เพิ่งมา
เพิ่งมา เอาไหมเอากระพงไงมันเนี่ย
แน่นอน
<laughs> ไม่ธรรมดาหรอกเนี่ย
โดน เขาเอาไปหมดแล้ว
<laughs>
อาทิตย์นี้ขึ้นหลายตัวแล้วเกิน
อาทิตย์นี้หลายตัวขึ้นจริงขึ้นจริงขึ้นเยอะด้วย นะครับนี่ก็เป็น FC นะครับตามมา
ไซส์3ไซส์4โลขึ้นไปหมดแล้ว
ใช่3-4ขึ้นหมดแล้วเราก็ตัวครึ่งโลแล้ว <laughs> ตกประจานเฮ้ยไม่แน่ท่านผู้ชมอะไรก็เป็นไปได้วันนี้
เราก็ตกปลาจาน
ประจานนะฮะ ดูไอ้ขยะกองนี้มันจะเข้ามาที่เราหรือเปล่านะ เฮ้ยมันขุดจริงวะพี่
ไม่ทำมาขุดตรงนั้นมันยังไม่น่ากลัวหรอก
แล้วมันจะไปขุดออกมาทำไมอ่ะ
แต่ว่ามันขุดทำไมแค่นั้น
ดูดิมันจ้วงขุดด้วยอ่ะ เอามีแมคโครมาขุด
แต่ทั้งนั้นไม่เป็นไรหรอกเพราะมันไหลเข้าไปโน่น ตรงแถวนั้นมันไม่ไหลมาหาเรา
คันซ้ายสุด ถึงแสลงเลย
อย่านั่งใกล้ๆผมขี้เกียจว่าใส่กระดิ่งขี้เกียจระแวง
มันนี่แหละความต่างดีแล้วพี่ไม่ใส่กระดิ่งถ้าเกิดกระดิ่งเมื่อไหร่ก็คันผมเลย
สวยลูกพอดีมันมีแต่เสียงลอกวิ่งก็ป๊อดไปเนี่ย่
นี กลัวมันจะโค้งดึงดึงดึงกันดิ พี่ท่านผู้ชมคันนี้มีดึง กุ้งดีดกุ้งดีดดีดแรงด้วย นี่ครับ นี่นะ นี่เรากระพงล้วนๆ โอเคท่านผู้ชมน้ำเขียวเริ่มมาแล้วครับ สิ่งที่เรารอคอยใช่ไหมพี่ไก่
ใช่ใช่
<laughs> เรารอน้ำเขียวนี่แหละ เอ้ย
น้ำสวยๆมา
น้ำสวยมาแล้วโอ้โหรอเป็นชั่วโมงครึ่งเลย
ปลาก็มาแล้ว
ปลามาตอนเนี้ยซาบิกิเลยพี่เชื่อผมนี่ ซาบิกินี่อีคุดมาแน่เลยตะกับ
ไม่มีเบ็ดเล็กมา
อ๋อมันต้องใช้เบ็ดเล็กๆ
มีแต่เบ็ดใหญ่ๆเราเล่นของใหญ่เล่นของหนัก
ของพี่เขาไง ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะดึงนะ1 2 3 4 5 6 7คันเนี่ยกระพงล้วนๆ เนี่ยครับ7คันตัวนี้บาแนกนะครับจับคู่จูราสสิกนะครับเวท50ตัวนี้บาแนกจับคู่คันทีเกตป่ะอะไรไม่รู้ตามอง
จำไม่ได้
อ่ะนี่ครับบาแนกเหมือนกันอันนี้ BG นะครับ BG ดากอน บาแนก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 หมดเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูท่านผู้ชมว่าบาแนกหรือ BG จะทำงานวันนี้ มีแค่2ยี่ห้อนะมี BG กับบาแนกนะเดี๋ยวก็รู้เรื่อง <laughs> ไม่ทำงานทิ้งแม่งหมดเลย <laughs> ไม่มีคนกระดาษนี้ มันต้องมีกิ้งมีกังบ้างสิวะ ถุงปะวะ
จะดูแสงทองส่องมา สายลมพัดโชยพาใจสู่ไม้ แอนว่ากันเป็ด
ท่านผู้ชม เอาปลาดึงปลาดึง นี่วิธีการเกี่ยวกุ้งนะครับ
เป็นเดินสบายๆนะ
ปลาดึงมาเมื่อกี้
กระตุกไงกระตุกปึ๊กปึ๊กอยู่
ปลาเริ่มเข้าแล้วท่านผู้ชม นี่ครับเกี่ยวกุ้งครับ อ๋อปรากฏ นี่นะครับ เกี่ยวกุ้งตกกระพง
ปรากฏเบ้
ใหญ่สู้สุดมันซา พวกเราคือนักตกปลา We Angler ใจรักทำรำชาติปล่อยใจให้สบายริมน้ำใสนั้นรอคอยปลาตัวใหญ่ กินเหยื่อเราใจเราสุขใจ จึงขึ้นมาชมความงามปลาตัวโตสุดสมใจไหม ถ่ายรูปไว้เก็บความทรงจำปล่อยปลาขึ้นสู่ธรรมชาติ พวกเราคือนักตกปลา We Angler ใจรักธรรมชาติปล่อยใจให้สบายริมน้ำใสนั้นรอคอยปลาตัวใหญ่ กินเหยื่อเราใจเราสุขใจ
ฝากบ้านมันเลย
นี่ร้านเจมส์มอง
ของสวนเนี่ยในคลองสวน
ของสวนเนี่ยข้างในเนี่ย แต่ถ้าจะไปซื้อร้านปลาออนผมก็ซื้ออันนี้เป็นโล
พี่ลองเร็วแล้วมันจะ เดี๋ยว มันก็แดกเบ็ดกูหรอก
เห็นเขาดักใกล้ก็ดักใกล้เนาะ
ถ้าผมใกล้กว่าทำไม
อ๋อเหรอ
ผมจะมาเก๋าตรงนี้
ไม่ธรรมดานะคนเนี้ย ไม่ต้องไปวางงั้นวางข้างๆฝั่งนี้ เปิดทางให้ขนาดนี้ยังไปวางดิมอีก ตรงนี้มีปลาเก๋านะท่านผู้ชมปลาเก๋าขึ้นไปแล้วนะเนี่ยหย่อนข้างๆเนี่ย
จะเอาปลาเก๋าตรงหัวเสาเนี่ย
ยังดูเงียบๆนะฮะ โดนสอยกุ้งไปกินฟรีๆไปแล้ว ปลาเล็กเล่น
กะขนาดนี้ยัง7 คัน
มีแค่ทักทาย มีให้ตื่นเต้นแต่ยังเงียบครับท่านผู้ชมครับเงียบครับ เงียบยาวๆเลย ท่านผู้ชมก็ตอนนี้เดินทางมาถึงเวลา4 โมง ผมเฝ้ามาประมาณตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่3 ชั่วโมง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไอ้วันที่ไม่ถ่ายคลิปนะโอ้โหกินกันจังเลย
จังเลย
พอวันจะมาถ่ายคลิปแม่งไม่แดก แต่จริงบนสะพานมีหลุดไปแล้วเมื่อกี้เนาะ เขา
ช่วงเช้า
หลุดช่วงเช้า2 ตัวนะครับ หลุดซ้ายหลุดขวาเลยเอากันไม่ได้ เราก็ตั้งใจจะมาเต็มที่เลย
เราจะขึ้นสะพานเต็มที่
เนี่ยท่านผู้ชมหมายธรรมชาติอะไรก็เป็นไปได้นะครับก็ เมื่อวานก็มีคนได้4 โลไปนะแต่ว่าต้องรอยันมืดนะครับกินมืด มันบอกไม่ได้หรอกครับหมายธรรมชาตินะเราจะกินก็กินไม่กินก็ไม่เป็นไรถือว่า ได้มาลุยนะครับได้มาลุยแล้วกัน
เดี๋ยวเราก็รอลุยวันนั้นลง6 โมงกว่าๆเรา
ใช่ใช่ใช่6 โมงนิดๆเดี๋ยวเราจะมาลุ้นตอนนั้นอีกรอบนึง แต่ตอนนี้น้ำมันเริ่มขึ้นสูงแล้วน้ำเริ่มขุ่นอีกแล้วเริ่มแรงแล้วขุ่นอีกแล้ว เดี๋ยวก็เป็นไปได้น้ำมันยังขึ้นอยู่ผมว่ามันมีปลามาละปลามันไหลมาแต่ว่ามันอาจจะไม่เข้าฝั่งนี้ ตอนมันกลับออกมานี่แหละตอนน้ำเปลี่ยน มาลุ้นกันอีกรอบนึง เดี๋ยวรอดูครับอะไรก็เป็นไปได้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวติดตามชมสู้ๆก็ลุย แต่มันก็เป็นไปได้นะเพราะขนาดไอ้วันนั้นที่เขาได้กระพงเขากุ้งตาย มันก็จริงว่ะ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะ ติดถุง
อย่าหลอกตัวเองไม่เอา
ท่านผู้ชมตอนนี้5 โมงจะ6 โมงนะฮะรอเวลาครับรอเวลา ตราบใดบนสะพานไม่เลิกแล้วก็ ผมเชื่อว่ามีตัววันนี้ จะกินกี่โมงแค่นั้น
ผมก็ได้ของกินอีกแล้วเนี่ย ได้ของกินอีกแล้วเนี่ยข้างกำแพง
โอ้ยมันเก่งว่ะนาคหาปลาเก่งจังว่ะ
ได้ของกินเลย
คนยังตกไม่ได้เลยนาคได้ตลอดเลย
เรามานั่งตกครึ่งวันแล้วยังไม่ได้เลย
ทำไมนาคได้เอาได้เอาเลยมันดำกินดำกินเลย หาปลาเก่งนะเนี่ยเราเนี่ย
ไปเล่นบ้านหลังนู้นอีกแล้ววันนี้
เออเกือบขึ้นบ้านหน่อย
เวียงเบ็ดกลับหลังอ่ะมึงเคยเห็นได้เลย
แล้วมันก็ลอย
โอ้ยนาคตัวนี้นี่หาปลาเก่งนะเราเนี่ย ได้เอาได้เอาเลยคนตกปลายังไม่ได้ตัวเลย ยังไม่สำนึกอีก โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันละทุ่มละ
อยู่ยาวแล้ว
อยู่ยาวแล้วเนี่ยยาวมายันทุ่มเลยนะปกติผม6 โมง 5 โมงครึ่งผมกลับแล้ว น้ำยังขึ้นอยู่ฮะ เฮ้ยถ้าเกิดไม่ติดภารกิจผมก็อยู่แล้วล่ะ <laughs> โอเควันนี้ก็คงเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วฮะ กริบไม่มีอะไรกระดิกเลย โอ้ยสุดจริงวันนี้บนสะพานก็ไม่ได้ตัวนะครับก็ มีแต่ปรากฏ ถือว่าทำดีสุดแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวติดตามได้ใหม่ใน EP หน้าดูว่า จะไงกันต่อ ตามชมครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ <laughs> สุดจริงแห้วจริง แห้วยังไม่สำนึกอีกยังไม่กลับไงบ้านมันยังอยู่ไง
นั่งนิ่งนั่งนิ่งอยู่
นิ่งนิ่งอยู่คือลุกไม่ได้ล้ม
นั่งนิ่ง ไม่รู้ใครล้มเมื่อกี้
ไงอ้วน ยังอยู่ไง <laughs> สวัสดีครับ อ้วนก็อยู่กะดึกนะครับ
เย็นพรุ่งนี้
โอเคท่านผู้ชมพอแล้ววันนี้ ถือว่าเราสุดแล้วมืดหมดแล้วนะดูครับมองไม่เห็นอะไรเลย มืดจริงๆจังๆเลย โอเค ไปกลับบ้าน